3 เคล็ดลับที่ทำให้ผิวสวยใสห่างไกลฝ้านะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องของฝ้า ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้ปรึกษาเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากๆค่ะ ว่าฝ้าที่ดูแลอยู่เข้มจังเลย ไม่จางลงสักที หน้าก็คล้ำ หรือว่าผิวเนี่ยไม่รู้ดูแลไปถูกทางหรือผิดทางเสียสตางค์มาเยอะมากมาย ใช้สิ่งของใช้ครีมอะไรกองอยู่เต็มโต๊ะเครื่องแป้ง อะไรก็ดี อะไรก็ใช้หมดนะคะ ใครว่าดีใช้หมดเลย แต่ทำไมยังไม่ใช่สักทีฝ้าที่มียังไม่จาง วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับหัวข้อนี้เลยว่าเคล็ดลับ 3 สิ่งนี้จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยสวยใส ห่างไกลฝ้าค่ะ กับเคล็ดลับแรกนะคะ ที่เกดจะให้เน้นย้ำเลยคือ อย่าปล่อยให้ผิวเราแห้งหลายเคสหลายอย่างนะคะ ที่ปรึกษาเข้ามาส่วนมากเกดก็จะแนะนำเลยตรงๆ บอกเลยว่าสิ่งที่ใกล้ตัวคุณที่สุดก็คือน้ำดื่มค่ะ พยายามต้องดื่มน้ำให้มาก มากพอคือหน้าร้อนแบบนี้ 2-3 ลิตรดื่มเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็มีการระเหยออกจากร่างกายได้ หรือว่าไม่ได้ดื่มไปทั้งหมด เก็บกักได้ทั้งหมด ไปบำรุงผิวได้ทั้งหมด มันก็จะต้องมีการขับถ่ายของเสียอะไรต่างๆด้วยดังนั้นอยากจะให้ผิวดูดีน้ำดื่มคุณต้องห้ามขาดเลยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดขาดน้ำผิวก็จะไม่ชุ่มชื้น ผิวก็จะแห้ง ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า ชัดเจนเลยคือฝ้ามันจะดูเข้มขึ้น ผิวดูแก่ก่อนวัยด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะ ขั้นตอนการล้างหน้าสำคัญมากๆ ส่วนมากเนี่ยเกดจะเน้นย้ำแล้วก็ถามลูกค้าเสมอว่าหลังจากล้างหน้าคุณลองสังเกตตัวเองดู ถ้าเกิดว่าล้างเสร็จแล้วมันแห้งมันตึงมันเปรี้ยพระเลย แห้งจนกระทั่งไม่เหลือความชุ่มชื้น แสดงว่าคุณมาผิดทางแล้ว ล้างหน้าผิดทางคือเสียความชุ่มชื้นไปหมด ทำให้หน้าแห้งเกินไป สิ่งที่จะแนะนำคือพยายามนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารเพิ่มฟองหรือไม่มีสารซัลเฟต หลายครั้งเนี่ยที่เราแนะนำไปก็คือเพื่อคงความชุ่มชื้น คงมอยส์เจอร์อยู่ ยิ่งใครอายุ 40 บวก เกดบอกเลยว่าวิธีการที่จะทำให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องประโคมแบบ เน้นบำรุงหรือวิตามินมากมายนะ น้ำดื่มสำคัญแล้วก็วิธีการล้างหน้าคือขั้นตอนแรกเลยที่สำคัญที่สุดคุณลองใส่ใจเปลี่ยนวิธีดู เปลี่ยนวิธีล้างหน้าเลยนะคะ อะไรที่ล้างแล้วแห้งแล้วตึง ขัดแล้วก็แสบ หน้าแห้งหน้ากร้าน ตัดทิ้งหมดค่ะ อะไรที่กัดลอก บอกว่าสบู่ตัวนี้ล้างหน้าขาวใส แต่ล้างเสร็จปุ๊บแห้งตึงเลย หน้าแสบหน้าแห้งไม่เอา เปลี่ยนนะคะ เอาเป็นตัวที่ไม่มีฟอง แล้วก็ล้างหน้าได้นุ่มเนียนใสไม่แห้งตึง โดยที่เหมาะกับสภาพผิวเรา ค่ะ ก็จะเป็นประการด่านแรกเคล็ดลับแรกเลย อย่าปล่อยให้ผิวแห้งนะคะ ด่านที่2 เคล็ดลับที่2 นั่นก็คือเกดอยากให้เช็คเลย คุณทาครีมกันแดดถูกวิธีหรือไม่ หน้าร้อนมาแล้ว แน่นอนครีมกันแดดคือ1 item สำคัญเลยที่ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วต้องใช้ต้องมี แต่หลายท่านก็ทาผิดวิธีผิดปริมาณทำให้ครีมกันแดดที่คุณซื้อมาใช้เนี่ยไม่เห็นผลค่ะ จริงๆแล้วครีมกันแดดเนี่ยที่มีขายอยู่ทั่วไปก็มี2อย่างนะคะ Physical Sunscreen แบบเคมี อันนี้ก็คือจะดูดซึมเข้ามาแล้วก็จะมีตัวเคมี อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Physical Sunscreen Physical Sunscreen กระบวนการคือสะท้อนรังสีเขาไม่ดูดซับแสง โดยที่ตัวสะท้อนรังสีเนี่ยจะมีแร่ด้วยกันอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ไทเทเนียมไดออกไซด์ก็จะเป็นซิงค์ไดออกไซด์นะคะ ซึ่งเราจะแนะนำทุกครั้งกับคนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่าย ผิวแพ้สารมาก่อน ควรใช้เป็น Physical Sunscreen เพราะว่าเขาเนี่ยใช้แร่ ช่วยสะท้อนรังสี ดังนั้นวิธีการทาต้องมีวิธีที่ถูกต้องด้วย ได้ของดีมาแล้ว SPF ถูกต้องแล้ว คือเลือกเนี่ย 50 PA บวกบวกอ่ะ 3 บวกละ ทุกคนทราบซื้อมาแล้ว แต่ถ้าทาไม่ถูกผิดปริมาณก็ได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ค่ะ วิธีการทามาเลยนะคะ ปริมาณที่ถูกต้อง ถ้าคุณใช้ชนิดครีม ต้องบีบถึง 2 ข้อนิ้ว วันนี้ลูกค้าถามเลย 2 ข้อนิ้วแบบไหนแบบนี้นะคะ 2 ข้อนิ้วชี้ แต่เกดมีเทคนิคนิดนึง ไม่ได้บีบพรวดเดียวเท่านี้ค่ะ เราจะทาทีละครึ่งนะคะ ตัวเกดเองจะทาครึ่งหนึ่งก่อนคือ 1 ข้อนิ้ว ทั่วใบหน้ารอบ 2 บีบอีกครึ่งหนึ่งก็คือ 1 ข้อนิ้วทาทับตามเป็นเกราะคุ้มกัน 2 ชั้นนะคะ เพราะผิวเราเนี่ยมีรอยหยักเรายังมีรูขุมขนไม่ได้เรียบไม่ได้แบบตึงเป๊ะเป็นกระดาษอย่างนั้นเนาะ ก็คือเราจะต้องทา 2 ชั้นเพื่อเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำให้ครอบคลุมมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้ววิธีทาก็ต้องทาตั้งแต่เช้าเลย อย่างกลัวลืม ถ้าเกิดใครกลัวลืมนะ อาบน้ำเสร็จทา บำรุงเสร็จก็ตามกันแดดทันที เพราะจริงๆแล้วกันแดดเนี่ยหลายยี่ห้อก็ควรจะทาก่อนออกแดดอย่างน้อย 20 นาทีถึง 30 นาที แต่การลืมคือก็ทาไปเลยนะคะ ตั้งแต่หลังอาบน้ำ ให้เหมือนกับการที่เราทาบำรุง ให้ติดเป็นนิสัยค่ะ ทาแบบนี้ไปเลย และนอกเหนือจากหน้าแล้ว คอนะคะ ก็ต้องทาด้วยข้างหน้าข้างหลัง เพราะแดดเนี่ยมันมาเต็มที่เลย ก็จะลงมาที่คอได้ด้วย หรือว่าก็ตามแขน เพราะว่าถ้าใครอายุเยอะมักจะเจอปัญหาไม่ใช่แค่ฝ้าอย่างเดียว กระก็จะมาเยือน บางท่านเป็นกระเนื้อ ก็คือขึ้นเลยเป็นติ่งๆเลยนะคะ บริเวณคอ บางท่านก็มีกระ จุดๆๆตามแขน ซึ่งจะดูแล รักษายากค่ะ มากกว่าการป้องกัน ดังนั้นทาไปเลยไม่ต้องหวงนะคะ ครีมกันแดด เพราะเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้ ค่ะ นอกเหนือจากนั้นระหว่างวันเราควรทาครีมกันแดดซ้ำด้วยทุก 2-3 ชั่วโมง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามบทวิจัยเลยนะคะ เขาจะต้องให้เราทาเนี่ยทุกครึ่งชั่วโมง แต่เอาเข้าจริงๆ เวลาเราก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นเนอะ หรือว่าเราจะจำได้ว่าต้องมาทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีก และก็เมืองไทยเมืองร้อน ทาซ้ำบ่อยๆเยอะๆ บางท่านก็กลัวเรื่องของการเหนียว ดังนั้นเราก็เลยแนะนำนะคะ ถ้าเกิดจะทาซ้ำจริงๆ ก็ทุก 2-3 ชั่วโมงจำง่ายๆว่าตอนเช้าก่อนออกจากบ้านคุณก็ทาไปละ 2-3 ชั่วโมงใกล้มื้อเที่ยงก็ทาอีกครั้งหนึ่งก่อนไปโดนแดด ตอนบ่ายๆก็ทาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะครอบคลุมทั่วใบหน้าทั่วพื้นผิวที่เราจะต้องออกไปสู้หรือไปทนกับแดดนะคะ ค่ะ ส่วนเคล็ดลับที่ 3 นั่นก็คือการที่เราเนี่ยถ้าเกิดว่าจะห่างไกลฝ้าได้ สวยใสได้ แน่นอนคุณก็จะต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกิน แล้วก็การที่มีพฤติกรรมถูกต้องนะคะ เรื่องของการหลับนอนพักผ่อนด้วย นอกเหนือจากการที่เราเนี่ยประโคมละระโบกระบำรุง หรือว่าทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าจะต้องบำรุง เต็มที่เลยกับภายนอก แต่ภายในเราไม่เต็มที่ ผิวที่ดีมันก็จะออกมาไม่ได้นะคะ แน่นอนอาหารทานให้ครบ5หมู่ เน้นสำคัญสิ่งที่จะช่วยเรื่องผิวได้ พยายามตัดเรื่องของน้ำตาลของหวาน รวมไปถึงผลไม้หวานๆนะคะ สิ่งที่จะทำให้ มันเหี่ยวพูดง่ายๆ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ผิวเราเหี่ยวเร็ว แก่เร็ว อักเสบง่าย การดูแลผิวก็จะยาก ยิ่งคุณมีอายุ ถ้าเกิดว่าบำรุงเต็มที่ละ หลักพันหลักหมื่น รวมไปถึงบางคนเข้าคอร์สหลักแสนแต่ไม่ทราบ ทีนี้เนี่ยการกินพฤติกรรมการกินหน้าร้อนมาอะไรอร่อยแล้วรีบเลย ช่วงกักตัวของอร่อยก็เพียบ <laughs> ของหวานก็เยอะ ผลไม้หวานๆก็อร่อย แต่ทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่สุขภาพร่างกายจะทำให้เราอ้วนอย่างเดียว หรือว่าเป็นเบาหวาน แต่มันจะลามไปถึงเรื่องของผิวพรรณด้วย อยากจะดูแลผิวให้เห็นผลห่างไกลฝ้า ลองดูค่ะ งดหวานดู หวานลดลง ไม่เอาหวานมากนะคะ หรือว่าถ้าใครตัดลดได้ดีที่สุดไม่ใส่น้ำตาล และเราก็ลองดูมาดูแลที่สุขภาพหลับนอนพักผ่อนให้เต็มอิ่มเต็มที่ และถ้าใครนะคะตรงนี้มีข้อปรึกษานิดนึงว่าเลี่ยงไม่ได้ยังชอบหวานอยู่ และยังติดเรื่องเครื่องดื่ม เกดก็จะมีแนะนำเช่นกันค่ะ เป็นกาแฟหญ้าหวาน เป็น 3 in 1 เลยชงได้เลย จากหญ้าหวาน ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ โดยที่เขาจะไม่มีไขมันทรานส์ด้วย แล้วก็ไม่มี ครีมเทียมไขมันทรานส์แต่เขาใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง มีใยอาหารอินูลินจากแก่นตะวันที่จะช่วยเรื่องของดีท็อกซ์แล้วก็เป็นไฟเบอร์ให้เราเนี่ยอิ่มท้อง ลองทักมาดูได้ค่ะ ตัวนี้เกดขายอยู่กล่องละ 99 บาทเท่านั้น หลายท่านก็ซื้อไปทานนะคะ เพราะเนื่องจากว่าได้เรื่อง งดน้ำตาลได้ด้วย แล้วก็เรื่องของหุ่นต้องบอกเลยตอนนี้ถ้าลดหวานได้หุ่นคุณก็จะโอเคขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่ดูแลเรื่องฝ้าอยู่เคล็ดลับตรงนี้อย่าลืมนะคะ ปฏิบัติกันด้วยลองทำลองปรับกันดู ทั้งเรื่องของการที่ไม่ทำให้ผิวเราแห้ง การทาครีมกันแดดให้ถูกวิธี แล้วก็การปรับพฤติกรรมในเรื่องของทั้งการกิน การนอนพักผ่อนให้เต็มที่ก็จะส่งผลให้ผิวเราเนี่ยสวยใสห่างไกลฝ้าได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ ค่ะ วันนี้เกดมีแนะนำด้วยสำหรับใครที่มองหาอยู่ชุดดูแลฝ้าอยากจะได้แบบที่เห็นผลปลอดภัยไม่กัดลอกไม่มีสารแรง เกดมีแนะนำ3ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ นั่นก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้มี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็เรื่องการที่เราเนี่ยผิวแห้งมันไม่ดีใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะมีการเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำ มีกุญแจล็อกน้ำถึง 72 ชั่วโมงให้ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งสดชื่นสดใส รวมไปถึงลดอาการแสบแดงแสบกล้าน อาการที่ไปโดนสารมาก็จะทำให้ผิวฟื้นฟูแข็งแรงขึ้นด้วย เซรั่มตัวนี้นะคะเราจะใช้เช้าเย็นค่ะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด และตอนเย็นเราล้างเมคอัพออกก่อนนะคะ ล้างหน้าให้เรียบร้อยทาเซรั่มทั่วใบหน้ารอบแรก รอบ2ต้องทาซ้ำต้องนะ ต้องทาอีกรอบนึง ทาซ้ำจุดที่เรามีฝ้ามีกระตัวถัดมาค่ะที่จะแนะนำเป็นกันแดดก็จะเป็น BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า ตัวนี้เป็น Physical Sunscreen นะคะ มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ ในขนาดใหญ่บึ้ม เพราะเราต้องทาถึง2ข้อนิ้ว แถมทาซ้ำอีก ให้น้อยๆ คุณก็ทาเล็กๆ น้อยๆ มันก็ไม่เห็นผล จึงต้องให้ปริมาณสุดคุ้มไปเลย เพื่อให้เห็นผลในการดูแลผิวนะคะตัวนี้ต้องมีต้องจัดเลยค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะก็จะเป็นขั้นตอนการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึง ด้วยสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้ง ตัวนี้ฟองนุ่มมาก เข้าตาไม่แสบตาค่ะ แนะนำเลยกับชุดนี้นะคะ สุดคุ้มเลย ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทยค่ะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดด้วย มีคนถามมาตอนนี้มีโปรอะไร ถ้าซื้อชุดดูแลฝ้านะคะ หรือซื้อสินค้า 1,000 บาทขึ้นไป แถมฟรีด้วยใจค่ะ แมสผ้าลายน่ารักแบบนี้เลย ของมีจำนวนจำกัดนะคะ เป็นแมสผ้า 3 ชั้น คอตตอน 2 ชั้น ตรงกลางเป็นผ้ามัสลิน ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ตรงนี้ให้ด้วยใจเลยค่ะ Limited Edition เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีผิวที่สวยใส แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย